อันนี้ก็คืออย่างหนึ่งนะครับหรือเมื่อกี้ที่พี่อู๋พูดว่าเอ่อเรื่องผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับที่ว่ามันมีข้อมันมีข้อสังเกต มันมีพระราชมีมีมันมีข้อสังเกตพระราชทานนะครับก็ทำให้เนื้อหาเนี่ยมันเป็นแบบปัจจุบันแต่จริงๆเนี่ยก็อยากจะถามพี่อู๋นิดหนึ่งว่าพี่รู้หรือเปล่าว่าตอนนั้นเนี่ยต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างถึงจะต้องตั้งผู้สำเร็จราชการ
เฮ้ยจริงเหรอหกศูนย์นี่ไม่เลยนะหกศูนย์นี่ชิลมากเลยนะ มันเป็นยังไงครับ
จริงๆเนี่ยมันก็คือเหมือนกับฉบับก่อนๆหน้านะครับก็จะพูดถึงว่าแบบเออเนี่ยถ้า ไม่มีแม่เขาเรียกว่า มีภาระนะครับจนมีมีปัญหาจนไม่สามารถจะบริหารพระราชภาระได้ไปเสด็จไปต่างแดนนะครับหรือว่ายังไงเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องตั้งแต่ในฉบับสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยผมว่ามันแรงมากเลยนะผมว่าเขาเขียนเนี่ยเขาเขียนไว้ว่านะครับแค่เพียงเสด็จออกนอกพระนครเนี่ย
ค่ะ
แค่เพียงเสด็จเสด็จออกนอกพระนครซึ่งพระนครเนี่ยเท่ากับกรุงเทพไหม
ใช่ใช่ใช่
พระนครไม่เท่ากับกรุงเทพนะเพราะกรุงเทพคือธนบุรีกับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
กับ
อ๋อเมื่อก่อนมันยังเป็นกรุงเทพจะเป็นจังหวัดชลบุรีอ่าโอึเค
อ่าใช่น กออกไหมแค่คุณออกนอกแค่แค่แค่พระมหากษัตริย์เนี่ยออกเสด็จออกนอกพระนครเนี่ยก็ให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยมาทำหน้าที่
โอเค
แทนตรงนี้แล้วนะครับหรือว่าเอ่อเรื่องมาตราหกนะครับที่ว่าณปัจจุบันเนี้ยมาตราหกเนี่ยเขาก็บอกว่านะครับพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นที่เคารพสักการะนะครับแล้วก็ใดๆนะครับทีนี้เนี่ยมันก็ถูกอ้างโดยศาลถูกอ้างโดยศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับมาพูดกันต่างๆนะครับว่าเอ่อด้วยมาตรานี้นะครับคนนี้จึงผิดหนึ่งหนึ่งสองด้วยมาตรานี้ดังนั้นเราจึงไม่ควรแก้หนึ่งหนึ่งสองด้วยมาตรานี้เราจึงเอ่อคิดว่าอันนี้คือความผิดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าณปัจจุบันนั้นนะครับมาตรานี้ก็ไม่ได้มีหน้าที่เป็นเป็น เป็นกำบังศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าดูกำได้ทุกดูกำบังได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้อย่างเงี้ยครับคืออันนี้คือความแตกต่างกันระหว่างเนื้อหาระหว่างสองอันนี้นะครับคือถามว่าหลายคนก็คงพูดว่าเออแล้วที่มาล่ะ ที่มาฉบับที่คุณพูดถึงอยู่มันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยนะ ในทางหนึ่งมันก็ถูกอะครับมันก็ถูกเขียนโดยคณะบุคคลเหมือนกันแต่คำถามคือเอ่อ ถ้าเราพูดแล้วเนี่ยว่ามัน ระหว่างสองฉบับเนี่ยฉบับที่เราเห็นนะวันนั้นกับฉบับปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าเอ่อคนที่เขียนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่รู้สึกว่าอยากจะเอาอำนาจให้ใคร อยากจะเอาอำนาจให้ประชาชนมากกว่าจริงไหมครับโอเคมันอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนกันนะมันเขียนโดยคณะบุคคลเหมือนกันแต่ความตั้งใจเนี่ยมันต่างกันอย่างชัดเจนระหว่างตอนนั้นกับตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย เรา เราเดินไปข้างหน้าหรือว่า เราไม่ได้เดินไปข้างหน้าหรือว่าเดินไปตรงไหนอื่นแทนนะครับสำหรับรัฐธรรมนูญประเทศไทย รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่ในความเป็นจริงมีพลวัตมีการแก้ไขมาตลอดนับตั้งแต่ตอนนั้นสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยไม่มีเหลือแล้วครับในปัจจุบัน นะครับมันก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นไปเรื่อยๆครับผมว่าอันเนี้ยมันก็เป็นหลักฐานว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ได้แล้วปัจจุบันมันก็จะมันก็สมควรที่จะถูกแก้ถ้ามันมีเนื้อหาที่มันจำเป็นที่ต้องแก้นะเมื่อกี้คุณเสกสิทธิ์บอกว่านะเขารับ step กันมานะครับเขารับ step กันมาเนี่ยประยุทธ์สองสองห้าหกศูนย์กับฉบับก่อนหน้าผมผมอาจจะอยากอยากคุยด้วยนิดนึงนะว่าเออโอเคมันก็ดูเป็นอย่างนั้นครึ่งหนึ่งนะครับมันก็ดูเป็นอย่างนั้นครึ่งหนึ่งเขาเนี่ยไปเอา รัฐธรรมนูญฉบับห้าเจ็ดที่จะมาทำตอนรัฐประหารเนี่ยเขาก็ไปอ้างห้าศูนย์นะเขาไม่เขียนหมวดหนึ่งหมวดสองใหม่เขาบอกว่าเออเอาไปอ้างตามนั้นน่ะนะครับก็ดูเหมือนจะไม่ถูกแก้ไขใช่ไหมแต่พอมาเขียนแล้วแบบหกฉบับหกศูนย์ใหม่เนี่ยเนื้อหามันก็ไม่ได้เหมือนกับก่อนหน้าที่เอามาใช้นะครับก็ยิ่งเห็นว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากวันนั้นจนถึงวันนี้ คำถามคือเรา วันนี้เก้าสิบสองปีประชาธิปไตยและธรรมนูญไทยไปข้างหน้าหรืออยู่ที่เดิม หรือไปทางอื่น <laughs> ผม
ถอยแม่บอกถอยใส่เกียร์อา
ผม ผม ผมอยู่แค่ผมอยู่แค่ไปข้างหน้าหรืออยู่กับที่นะฮะเราตามความเห็นของทุกคนที่ฟังกันอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคำถามคือแล้วเราจะไปอย่างไงให้ให้ให้ประเทศเรามันพัฒนาไปได้ไกลได้ไกลกว่าอดีตตั้งเก้าสิบสองปีที่แล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องมาช่วยกันเดี๋ยวคำถามถัดไปน่าจะได้คุยกันมากขึ้น
อืมโอเค ก็ฝากไว้ว่ายังไงต่อดีกับรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำให้มันไปข้างหน้ายังไงก็ต้องมาช่วยกันอีกแรงช่วยกันเยอะๆเลยทีนี้ค่ะพี่อู๋คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะพี่อู๋จำคำถามประชามติได้ไหมคะที่คณะรัฐมนตรีเคาะมา
ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ยกเว้นหมวดหนึ่งบทฮะไม่ทำงั้นเหรอ เอาใหม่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 ชิบหายคุณครู
เอาเอาเอาผิดได้ยังไงผิดได้ยังไงพลจเอาแซว
คุณครูตรวจข้อสอบอยู่ตรงนู้นน่ะ ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเว้นหมวดหนึ่งบททั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์
อ่า
เฮ้ยรอดแล้วเว้ย
โดยคงโดยโดยคงไว้ซึ่งเนื้อหาหมวดหนึ่ง
เฮ้ยไม่มันบอกว่ายกเว้น
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะ จากคำถามนี้ค่ะพี่อู๋พี่อู๋เนี่ยมีความเห็นอย่างไรกับคำถามประชามติครั้งนี้คะแล้วจะมีแนวทางอย่างไรพี่อู๋จะโหวต yes จะโหวต no หรือจะ no โหวตหรือจะไม่ไปใช้สิทธิ์เลยมีแนวทางอย่างไรบ้างคะพี่อู๋
ขอบคุณครับเอ่อผมผมเล่าสามเรื่องแล้วกันนะครับเรื่องแรกนะครับจริงๆก็ทั้งเอ่อทั้งบูมแล้วก็นัทเนี่ย พูดถึงกันมาแล้วนะครับ รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งกับหมวดสองเนี่ยมันไม่เคยถูกแก้จริงๆเหรอ นะครับคำตอบของเรื่องนี้นะครับเอ่องานหลายชิ้นนะครับเช่นงานของท่านอาจารย์สมชายขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเอ่อหรือว่าเอ่องานที่นะครับนำเสนอถึงการประชุมนะครับของสสรหรือว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญในแต่ละช่วงเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่งานเหล่านี้นะครับหรือว่าข้อค้นพบเหล่านี้มีร่วมกันอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอ่อมันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดครับมันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเช่น นะครับรูปแบบการปกครองนะครับแต่ก่อนก็ใช้คำว่าระบอบประชาธิปไตยวรรคมีกษัตริย์เป็นประมุขนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับเป็นระบอบประชาธิปไตยไอ้วรรคนี้หายชิดเลยนะครับประชาธิปไตยมีแบบประมุขอ่าอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับปีสามสี่เอาแล้วครับประชาธิปไตยอันมีมาแล้วพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ชิดเลย อืม
อ่าแล้วก็รัฐธรรมนูญปีสี่สิบก็เหมือนเหมือนกับปีสามสี่แค่ตัดคำว่าพระออกก็เป็นทรงเป็นประมุข
อืม
เนี่ยฮะเราเห็นเนี่ยแค่นี่คือมาตรนี่คือเรื่องของรูปแบบการปกครองมาตราสองนะครับมันเปลี่ยนมาถึงกี่รูปแบบไม่รู้นะครับอำนาจอธิปไตยนะครับจากรัฐธรรมนูญก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับใช้คำว่านะครับอำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทยนะครับพอปี สิบเจ็ด ก็ดีหรือว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ก็ใช้คำว่าเป็นของนะครับ เราข้ามไปดูหมวดที่สองนะครับหมวดที่สองเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับตัวอย่างเช่นนะครับจำนวนองคมนตรีนะครับเพิ่มตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
จากรอบแรกเนี่ยนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กำหนดไว้ เก้า คนนะครับข้ามมาปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาบอกไว้ว่า สิบห้า คนนะครับแล้วก็สุดท้ายครับในรัฐธรรมนูญปี สองห้าสามสี่ เป็นต้นมาบอกถึง สิบเก้า คนนี่อยู่นี่นี่ก็คือหมวดสองครับผมยกแค่สามเรื่องเนี่ยครับมันชี้ให้เราเห็นครับว่า รัฐธรรมนูญสองหมวดนี้มันมีพลวัตของมันครับมันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนบ่อยแต่การที่ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถ เอ่อเขาเรียกว่าเหมารวมไปว่ามันไม่เคยถูกแก้ นะครับแล้วไอ้การที่เขาไม่แก้สองหมวดเนี้ยมันสะท้อนอะไรนะครับสองท่านนะครับพูดตรงกับที่ผมจะนำเสนอมานะครับไปแล้วแต่ว่าก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ คำถามประชามตินะครับที่มาโดยคอรอมอนะครับในการยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันกำลังสะท้อนให้เราเห็นเนี่ยนะครับในมุมมองผมนะสี่เรื่องนะครับหนึ่งก็คือ คำถามแบบนี้จะไม่พาสังคมไทยไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า constitution ขีด making นะครับหรือว่า draft ก็ได้นะครับมันจะไม่พาเราไปสู่ตรงนั้นแต่มันจะพาเราไปสู่การแก้ไขเหมือนที่อูบอกนะครับผมเติมอีกคำหนึ่งเข้าไปให้มันเห็นภาพเป็นการแก้ไขขนาดใหญ่ครับ massive amendment นั่นแปลว่าเราจะไม่ได้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเมื่อมันไม่ได้มีการจัดทำใหม่ทั้งฉบับคำถามคือแล้วประชาชนจะยังคงเป็นคนที่มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญตามหลักการอยู่ไหมนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยคำถามแบบนี้นะครับที่มันล็อกเนื้อหาบางเรื่องเอาไว้เนี่ยนะครับมันกำลังทำให้ประชาชนนะครับไม่ได้เป็นคนตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าประชาชนอยากจะได้อะไรนะครับอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานของอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนะครับหนึ่งในสามข้อคือประชาชนนะครับ จะต้องมีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเอาอะไรไม่เอาอะไรนะครับ สามนะครับคำถามแบบนี้จะไม่ก่อให้เกิดฉันทามตินะครับอย่างที่บูมบอกนะครับมันไม่ได้ทำให้เกิดอะไรเลยครับมันจะทำให้เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เรามันอยู่สิ่งที่จะได้มาคืออะไรนะครับและสุดท้ายนะครับการสงวนเรื่องแบบนี้นะครับมันยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุครับ คือสุดท้ายเนี่ยการไปสงวนหมวดเนี้ยนะครับเราเชื่อในศักยภาพของประชาชนทุกคนอยากรู้เรื่องนี้หมดครับว่าเอ้าแล้วอยู่ดีๆทำไมถึงมา ละเว้นหมวดนี้ล่ะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสี่เรื่องที่เราเห็นแล้วเราทำอะไรกับมันได้บ้าง
อืม
ฝากไว้ถึงคอรมอนะครับตอนนี้คอรมอมีมติออกมาแล้วนะครับโอเค ว่าอยากจะมีการทำประชามติสามครั้งแต่ว่าครั้งแรกคุณยังไม่เริ่มเพราะคุณรอการพิจารณาร่างพรบประชามติที่เพิ่งเข้าสภาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
คุณมีเวลาครับในการเปลี่ยนคำถามนะครับอย่างน้อยที่สุดถ้าคุณจะถามแบบแบบคำถามที่คุณเสนอมาคุณแยกเถอะ แยกเป็นสองเรื่องชัดๆไปเลยให้ประชาชนได้ตัดสินใจด้วยตัวของพวกเราเองครับว่าเราอยากจะได้อะไรเราอยากทำรัฐธรรมนูญใหม่เราได้ตัดสินใจเราอยากจะคงหมวดหนึ่งหมวดสองไว้เราก็ได้ตัดสินใจแต่อย่ารวมกันแบบนี้นะครับและนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือก็ถามแค่ว่าอยากจะมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่พอแค่นี้ก็พอแล้วครับให้มันเกิดกระบวนการต่อไป และถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นนะครับพวกเราในฐานะผมเองในฐานะของเอ่อเครือข่ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญนะครับที่เราเคลื่อนนะครับแคมเปญที่ชื่อว่า Con for All เนี่ยเราพูดมาสองครั้งแล้วครับแล้วเรายังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้าคำถามประชามติเป็นแบบนี้เราจะไม่โหวต yes เราจะไม่โหวต yes
จะไม่โหวต yes
นะครับ นะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราแถลงกันเมื่อปลายเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับเราพูดกันมาแล้วเราย้ำอีกนะครับด้วยคำถามแบบนี้นะครับเราไม่เห็นด้วยนะครับและนะครับเมื่อเรารณรงค์ว่าเราอยากเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
อืม
เราเมื่อคำถามอย่างนี้เราคงโหวต yes ให้ไม่ได้จริงๆครับ
ก็ยังยืนยันจุดยืนว่าจะต้องแก้ทุกหมวดทุกมาตรา
ใช้คำว่า